สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดโดมแล้ว เห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะยูทูบเบอร์ยืนลุ้มอยู่พุ่นน่ะเออเพิ่นได้กินกุ้งเพิ่นอารมณ์ดีคักบัดนี้แม่นหยังนี่โอ้ยพุ่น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 สมอเพิ่นคือหันกล้องมาทางนี้ <laughs> โบกไม้โบกมือมาแต่ไกลพี่น้องน้องมาน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีทุกคนเลยครับ
กินข้าวไป
กินข้าวแล้วครับ
โอเค
เต็มร้อยแล้วแม่นบ่
ฮะ
เติมพลังมาเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้วพร้อมลุยแล้ว
เข้าไปอ่ะ
โอ้ยหวัดดีแอดมินไม
กินหยังบ่สวนจักเม็ดป่านนี้จักมาสวน
้ แน่
ไอ้เฮ็ดกับแกเป็นบ่
ฮะ
กับแก๊บ
เฮ็ดบ่เป็น
ป้อนมากับแก๊บ
เฮ็ดบ่เป็นอย่าสุ
เออสวนอ้ายเฮ็ดไปเรื่อย
อย่าสุเป็นสุอย่างหลายเอาให้เป็นน้ำเนี่ยเออ
<laughs> อันยังก็สิทธิ์ซอกกุสุมาติ
เออเออเออ
กินน้ำกินน้ำปะหนูเลี้ยง
นี่หนูเลี้ยงบาทนี่เอา
วงซ้อมซ้อมจากโมง
นี่อ่ะ
อยากขึ้นซ้อมแล้วบ่อันนี้คืออะไร
อันพ่อปุ้ยกับมันอันนี้เด้มันเชียร์เด้
ต่อให้มันอัน
เออ
อ๋อคือต่อโอ้ต่อออกมาอีก
กันสิบ่น้อยหนาดอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ
อัน พี่น้องยูทูบเบอร์มาทางพี่มันคือมืดแฮงแท้พี่เออพี่จะค่อยสว่างเออหันมาดิ
คนมืดหรือว่าอีหยัง
น้ำเด้อน้ำเด้อมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
ร้องเพลงหยังวาสนาอีแหล่บ่วาสนาอีแหล่
ไอ้กะเหลี่ยเพื่อนน่ะล่ะ
เอาแหล่กะแหล่ต้นแหล่เฮากับอันนี้แหม่
เหลี่ยเขาก็สวยเนาะ
เออ
เออเขิน
ตัวเจ้าของเลยได้ไหมซ้อมฮอดจักเท่าไหร่ฮอดคำแล้ว
นั่นเพิ่นทำเพลงเพิ่นทำเพลงส่งเพลงให้กันแล้ว
หวานมองไหนบ้างไอ้ให้ลองตายให้เพี้ยน
บ่เด้
มาก็เจ้าขันเลย
เพิ่นนัดแนะอิหยังกันพี่น้อง
พร้อมแล้ว
อ๋อมีก่อนลำอีหยังที่เห็นหน้าน้องฮักแพงแล้วคิดอยากลำก่อนหยังสุกสิทธิ์อีกแล้ว <laughs> ให้ฟังนำแหน่ให้เพิ่นฟังนำแหน่เอาข่อยบังเจ้าติ เอาอันเห็นหน้าน้องฮักแพงแล้วคิดพ้อกลอนลำหยังเธออยากลำกลอนหยังเอาคันเห็นหน้าน้องนี่
อีหยัง จักสิลำก่อนหยังแล้ว
<laughs> เอาคิดหลายบัดนี้
หัวใจอีแหล่
เฮ้ยเอาใจ
ลาเพิ่นมาล่มเดือนสาม
สวัสดีค่ะ
ครูเอสวัสดีค่ะ
ลำลองลำเพิ่นให้ฟังเนี่ยบ่ได้อัน
เพลงไหน
ลำเพิ่นให้ฟังเนี่ย
เพลงไหนไอ้
ลำเพิ่น
เพลงไหน
เต็มเลยเป็นยังแบบยังอยู่ของ
เป็นก่อนเนี่ย มีก่อน
ลำซอยบอก เจ้หัดก่อนที่ปล่อยไว้อหย่างเฮือแม่ติ๋มไปใส่ละ
พูดเลยกำลังยางมาก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เอาคือว่าสีฟังเขาดอก
เพิ่นคิดก่อนลำบ่พ้อ
แล้วไปเปิดแล้วกำลัง
เพิ่น
แล้วพอแต่เปิดม่านผ้า ออกมาส่อง แล้วมองหา หัวใจนางมัดชาเอาคะนิ่งแต่น้ำอายขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่สีมา ลาว พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เข้าสุนทรผู้ได้แต่งมา โอ้ยหนูจำบ่ได้
ค่ะหนูจำบ่ได้อันนี้กลอนไผกลอนพี่ก้อยติ
ผู้ค่ะสวัสดีค่ะ แม่นค่ะ
ไอ้ เพิ่นลักลำกลอนเอื้อย
หนูบ่ได้หัดจักเที่ย
จังหน่อยจังหน่อยก็สิได้บทไม่ยติ๋มก่อนไม่ยติ๋ม
เออ
หนูอยากเล่นนั่นแหม
เดี๋ยวนี้
ได้สู่บทเด้นี่พู้นน่ะเออ
เอาไม่ยังวะนี่ไม่ยัง
นางยักษ์ติเนี่ยยักษ์ร้ายติ นางหยังนี่
นางหายอยากหายค่ะ
ยักษ์ร้ายนางยักษ์ร้าย
นี่ นี่เด็กผัว
อืม
นี่กับเมีย
เออ
อย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
ไม่ยติ๋มแล้วไปเอาเตารีด
เออ <laughs> เล่นได้ซุบท
เล่นได้หนูอยากเล่น
เอาบทพ่อพญาพ่อพญาพ่อพญา
เออเอาพอพญาพอพญาวางไหน
เอาของพ่ออาทิตย์ก็ได้
<laughs>
จำไม่ได้
จำบ่ได้ <laughs>
คิดฮอดพ่อ
คิ้วขมวดชนกันเลยบัดนี้คิดบ่ออก
คิดฮอดพ่อ
ที่ไหนพ่อวันที่13พ่อมา
แม่คะหนูเฮ็ดอะไรแม่
จะไม่ยติ๋มไปหอมยังมั้ง
แป๊มครู ยูทูบเบอร์บักอย่างหลายเลยครูอย่าฟ้าวเปิด
แม่ คุณครูหนูขอ1 นาที
<laughs> ขออภัยหลายๆครูยูทูบเบอร์หลายมื้อนี้
อะไรมันลองกันไหน พี่ก้อย ก่อนล่ำเรามาจังใดอ่ะ แล้วพอแต่เปิดม่านผ้า พอแต่เปิดแล้วพอแต่เปิดม่านผ้า ออกมาส่อง และมองหา หัวใจนางมาสาวคะนิ่งแต่น้ำอาย
ขี่ตาให้ขี่แมงวันแต่สีดำขี่แมงวันแล้วอยู่ตามันน่ะ
มีวันหลวงตาเฮียง
ขี่แมงวันเนี่ย
ขูดแล้วขูดอีกขูดแล้วขูดอีกลูกเจ็บตามันคือบ่ออกว่าติ
ขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่สีมา ลาว พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขา สุนทรผู้ได้แต่งมา
และขออภัยทุกทั่วหน้า
ได้แต่งมา และขออภัยทุกหน้า
และขออภัยทุกทั่วหน้า
ค่ะ และขออภัยทุกทั่วหน้า ถ้าบ่แม่น ประการใด
จารณัย
จาละใน น้ำป่า
มูมาชา
มูมาจานจาละในน้ำป่ามูมาจา
นั่งป่านั่งป่าบ่แม่นน้ำป่า
จาละใน นางป่า
นั่งป่า
นางป่า
มูมาชา
มูมาชาเนาเมืองน้ำ
ปะไก่เอียงปะไก่งามเสมอใดปะไก่
ปะไก่
เอาเสียแม่
งาม
งาม
แม่มา
เสมอดำ
เสมอใด
ตัวใหญ่เด้
ปะไก่งามเสมอใด
งามเสมอใด
เศร้าคน
เจ้าคน ผู้พูดฟ้อ
ให้ได้มองน้อเบิ่งแล้ว
มันไม่เข้าเจ้าพร้อมหมดเลย
ให้ได้มองนอเบิ่งแล้วสิเป็นบ้า
ไปเด้อครูเอิ้นล่ะเด้อ
ไปเพื่อนเอิญเหรอ
ครูเอิ้นเด้อ
ลูก
ไปไปลูกไป
ขึ้นฮ้านขึ้นฮ้าน
เดี๋ยวค่อยมาทวน
เดี๋ยวมาแรงเจอกัน
แม่ก็จำก่อนล่ำ
ค่ะไปขึ้นฮ้านสู้ๆ
สิเป็นบ้า
มันข้องใจมันอยากลองให้ได้เนาะ
เด ละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ เดละนา
เอ๊ะเขียนลงบ่ได้
เด
เดี๋ยวมือใดไปไล่สดเดี๋ยว
ละนอ
แม่จะไปทวนเลยค่ะแม่ก็บ่ได้ก่อนล่ำลูกแม่
เออ เออ
แต่ก่อนล่ำเจ้าของก็บ่ได้พุ่นไปได้ก่อนนางยักษ์พุ่นบัด
บาดนี้เอ้า
ถ้าลูกว่านางยักษ์อยู่ได้
ลำได้ทุกก่อนยกเว้นเจ้าของเจ้าของเนาะ <laughs> ไปขึ้นฮ้านขึ้นฮ้านครูเอิ้นแล้วครูเอิ้นแล้ว
ค่ะ
เอาพี่น้องคะ น้องขึ้นฮ้านแล้วบาดนี้คลิปเราสิถึงเวลาลงคลิปแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ